กับเราก่อนได้
กดเข้ามาจอยกับโฆษกก่อน
สามศูนย์สองศูนย์สามจ้ากดเข้ารอบมาแล้วกดบิลราคาเลย
ปุ่มเดิมอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคามาก่อนแล้วนะกดได้ก็เลยสามสี่สองระเปียนสามแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นสองพันนับสองสามแสนสี่หมื่นสองพันบาทที่ป้ายไม่ได้สิบระเปียนแล้วค่ะสามสี่สี่ค่ะสามแสนสี่หมื่นหกพันออนไลน์สามแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งสามสี่แปดระเปียนสามแสนหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนหมื่นแปดพันนับสองสามแสนห้าหมื่นบาทสามแสนห้าพันนับหนึ่งสามแสนห้าพันนับสองสามห้าสองออนไลน์สามแสนห้าหมื่นสี่พันระเปียนสามแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามระเปียนแล้วค่ะสามแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นหกพันนับสองสามห้าแปดที่ออนไลน์ซื้อต่อกดบิลราคาเลยค่ะหกศูนย์ระเปียนแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นสองพันสี่พันออนไลน์สามแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหกพันแปดพันระเปียนสามแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหกพันระเปียนสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งสามเจ็ดแปดออนไลน์แปดศูนย์ระเปียนแล้วค่ะสามสามแปดหมื่นบาทสามแสนแปดพันนับหนึ่งสามแปดสองค่ะสามแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแปดสี่ระเปียนซื้อต่อกบิลราคาเลยค่ะสามแสนแปดหมื่นหกพันสามแสนแปดหมื่นแปดพันระเปียนสามแปดแปดสามแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนแปดหมื่นแปดพันนับสองสามสามแปดหมื่นแปดพันบาทที่สามศูนย์สองศูนย์สามค่ะเก้าศูนย์เก้าสองค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสามเก้าสี่ระเปียนสามแสนเก้าหมื่นหกพันสามเก้าแปดระเปียนแล้วค่ะสี่แสนบาทระเปียนสี่แสนบาทสี่แสนบาทนับหนึ่งสี่แสนบาทนับสองสี่แสนบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามสี่แสนบาทสองพันสิบระเปียนแล้วค่ะสี่แสนสี่พันสี่แสนสี่พันนับหนึ่งหกพันแปดพันออนไลน์สี่แสนแปดพันนับหนึ่งสามแปดพันนับสองสี่แสนแปดพันบาทหนึ่งระเปียนแล้วค่ะสี่หนึ่งสองค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันระเปียนแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่ง
หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง หนึ่ง นับหนึ่ง หนึ่ง นับหนึ่ง หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง หนึ่ง นับสอง หนึ่ง
สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สองศูนย์สามค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันระเปียนอีกสมัยสุดตักกันเลยสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทที่ป้ายหมายเลขสองศูนย์ระเปียนแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นบาทสี่สองสองสองสี่ค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับสอง หนึ่ง
สี่แสนสองหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสองหมื่นหกพันออนไลน์สี่แสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นหกพันนับสองสี่สองแปดสามศูนย์ค่ะสี่สามสองออนไลน์สี่แสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสองพันนับสองสี่สามสี่ระเปียนแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันระเปียนแล้วค่ะสี่สามหกสี่สามแปดกดได้กดเลยค่ะสี่แสนสี่หมื่นบาทสี่แสนสี่พันนับหนึ่งสี่สี่สองค่ะสี่แสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นสองพันนับสองสี่แสนสี่หมื่นสี่พันระเปียนแสนสี่หมื่นหกพันสี่แสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นหกพันนับสองสี่แสนสี่หมื่นหกพันบาทที่ป้ายหมายเลขค่ะแปดพันระเปียนแล้วค่ะสี่สี่แปดสมัยไหมคะซื้อต่อกันเลยสี่แสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง หนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
สี่แสนสี่หมื่นแปดพันนับสองสี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์ห้าศูนย์รับไปแล้วค่ะกดได้กดเลยนะสี่แสนห้าหมื่นบาทสี่แสนห้าพันนับหนึ่งสี่แสนห้าพันนับสองสี่แสนห้าหมื่นบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามสี่แสนห้าหมื่นบาทที่ออนไลน์สองพันรับไปแล้วค่ะกดได้กดเลยค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง หนึ่ง
สี่แสนห้าหมื่นสองพันนับสองสี่แสนห้าหมื่นสองพันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่รับไปแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนห้าหมื่นสี่พันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามค่ะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันบาทค่ะนับ
นับสอง
หกพันอะไรจ้าเกือบไม่ทันแล้วนะมีมากเลยค่ะสี่ห้าหกสี่แสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นหกพันนับสองสี่แสนห้าหมื่นแปดพันออนไลน์สี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามซื้อต่อกับบิลราคาเลยสี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาทนับ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
หกศูนย์ค่ะสี่แสนหกหมื่นบาทสี่แสนหกหมื่นสองพันรับเป็นแล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นสองพันนับสองสี่แสนหกหมื่นสองพันบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สามมีมากกันเลยค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์นับ
หนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
สี่แสนหกหมื่นสองพันออนไลน์สามศูนย์สองศูนย์สาม สามศูนย์สองศูนย์สามประมูลได้สี่แสนหกหมื่นสองพันบาท น้ำมันอะไรนะคะ